แกงปลาแยง ปลาแยงปลาแยงปลาเข็งปลาหมอใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องเพื่อน ปลาแยง ปลาแยงปลาแยงมาเด้อเพื่อนเพื่อน มากินนำยายบัว ปลาแยงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆหน่อไม้ส้มกระดองไว้ ปลาแยงก็เอามาจากบ้านสวน กินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้อง นี่ก็วัตถุดิบ ถ้าเหลือผักหอมมาใส่ หาเก็บผักหอมพาเก็บผักหอมก่อนพี่น้อง พาเก็บผักหอมก่อน จ้ะนี่ปลูกไว้ในปลูกไว้บ้าน นี่ก็สะระแหน่ นี่ก็สะระแหน่จ้ะพี่น้องนี่ก็ซีกิน ผักซีกิน นี่ก็ผักหอมบัวงามบ่ ปลูกไว้กระถางบ้าน จ้ะ ปลูกไว้กระถางบ้านพอได้เก็บกิน เก็บกินเก็บใส่แกง แต่แกงปลาก็มาเด็ดเอากับกระถาง ยายบัวก็เก็บ เก็บแล้ว งามงาม หอมบัวก็งาม นี่ก็ซีกิน ก็สะระแหน่ นั่นก็ สวนครัวสวนครัวอยู่กับบ้านจ้ะพี่น้อง สวนครัวอยู่กับบ้าน ต้มปลาแยง นี่ก็ผักหอมผักอีตู่ นางตู่ ลาวเก็บมาจาก บ้านสวนล่ะพี่น้องผักหอมผัก สะระแหน่ก็ปลูกอยู่กับบ้าน ครัวบ้าน ปลูกใส่กระถางนี่ก็ต้มปลา มากินนำกันแซ่บแซ่บเด้ ต้มแกงใส่หน่อไม้ส้ม กิน ข้าวเช้าข้าวเช้า แซ่บแซ่บจ้าเพื่อนเพื่อนกับปลาช่อน ปลาช่อนปลา แยง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าขอบคุณค่ะ